ผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าณตอนนี้เนี่ยองค์ความรู้นะครับตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนเนี่ยเรามีองค์ความรู้มากเพียงพอที่จะปฏิรูปเชิงโครงสร้างอะไรที่เป็นอุปสรรคในประเทศบ้าง ที่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาการเมืองเศรษฐกิจสังคม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับในเรื่องของการทลายทุนผูกขาด ในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ รวมถึงกฎหมายอีกหลาย ๆ ฉบับนะครับหนึ่งในนั้นผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในการทำ regulatory guillotine นะครับที่ TDRI ก็มีการศึกษามาแล้วนะครับว่าถ้าปลดล็อกกฎระเบียบต่างๆ เหล่านี้สามารถที่จะคืนต้นทุนที่เอกชนไม่ควรจะต้องเสียเนี่ยได้หลายแสนล้านบาทต่อปีนะเพราะนั้นเนี่ยองค์ความรู้ต่างๆ เหล่านี้พรรคประชาชนเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่เรามีกฎหมายพร้อมเสนอมากที่สุดในสภา มีเป็นร้อยฉบับนะฮะแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่จะพาประเทศไทยไปได้ไกลกว่านี้ ไม่ใช่เพียงแค่การทลายโครงสร้าง เราต้องจำเป็นต้องสร้างการเติบโตด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยรอติดตามชมได้เลยฮะปี่กลองการเลือกตั้งเกิดขึ้นเมื่อไหร่พรรคประชาชนมีของที่พร้อมจะเสนอให้ประชาชนคนไทยเห็นถึงโอกาส ในครั้งหน้าว่าเราจะสร้างการเติบโตให้กับประเทศนี้อย่างไร ที่ไม่ใช่เฉพาะพึ่งพางบประมาณแผ่นดิน แต่ว่าเชิญชวนเอกชนทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยมาร่วมลงทุนเพื่อสร้างอนาคตให้กับประเทศไทยไปด้วยกันครับ
อุ๊ยยังเหลืออีก1 นาทีนะฮะ
ยังเหลืออีก1 นาทีใช่ไหมฮะ
50 วิฮะมาแล้วฮะได้ฮะ
ขยายความนิดนึงฮะในเรื่องของการสร้างการเติบโตขอบคุณคุณออฟมากนะฮะนี่ใจดีมากครับ
ครับครับครับ ครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่เป็นทิศทางที่สำคัญของประเทศแน่นอนต้องเป็นการสร้างการเติบโตสีเขียว
อืม
นะครับเราไม่สามารถที่จะไปมองได้ว่าการทำทุกอย่างให้เป็นสีเขียวเนี่ยเป็นต้นทุนจริงๆแล้วมันคือโอกาส นะครับต่อไปมีเรื่องของกำแพงภาษี CBAM ต่างๆ นานาเข้ามาเนี่ยประเทศใดก็ตามที่สามารถเปลี่ยนกระบวนการผลิตสินค้าทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมือถือโต๊ะเก้าอี้นะที่ประเทศไทยเคยเก่ง แต่เราเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็น net zero ได้เนี่ยอันนั้นคือโอกาสที่จะทำให้เราส่งออกสินค้าไปยังประเทศปลายทางที่เขาเนี่ยต้องการเรื่องของสินค้าสีเขียวได้นะอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนอกจากการสร้างการเติบโตสีเขียวก็คือการสร้างการเติบโตที่ฐานกว้าง
ครับ 10 วิครับ
นะ ความหมายก็คือทำอย่างไรให้ลงทุนแล้วประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ได้ประโยชน์ไม่ใช่กลุ่มตุ่มปันกลุ่ม
โอ้โห
ครับ